สวัสดีครับ เชฟพลก็เก็บบรรยากาศลอยกระทง วันที่ สิบห้า พฤศจิกาที่ผ่านมามาฝากนะครับ ที่วัดบางโฉลงนอกนะครับ วัดบางโฉลงนอกนี้ จัดงานใหญ่อลังการมากเลยนะครับ กระทงนี้โอ้โห ใหญ่ยักษ์นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูปนะฮะ เชฟพลก็ไปถ่ายกับเขามั่งนะครับ รูปไม่หล่อหรอกครับ แต่อยากถ่าย <laughs> ในงานก็มีนะฮะกระทงสวยๆนะครับ มีทั้งกระทงเล็กกระทงน้อยนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มากมายเลยทีเดียว ในงานก็มีร้านอาหารมากมายนะครับ ร้านแรกที่จะแนะนำก็ไม่ใช่ร้านอื่นร้านไกลนะครับ ข้าวเกรียบเห็ดหอมเชฟพลนะครับ มีหลายรสให้เลือกนะครับ รสเห็ดหอม รสมันหวานญี่ปุ่น รสมันม่วง ราคานะครับสามห่อร้อยนะฮะ ร้านต่อไปก็เป็นโรตีสายไหมอยุธยาของเสี่ยแซมนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น ปลาระเบิด อย่าไปยืนใกล้นะครับ เดี๋ยวระเบิดเอานะครับ แล้วก็ร้านยำลูกชิ้นแยมนะครับ ร้านนี้ลูกชิ้นปลาแท้เลยนะฮะ อร่อยมาก ร้านนี้เป็นขนมจีบ ไส้ทะลักนะครับห้าบาท โอ้โห ขายกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ อันนี้ร้านขนมอร่อยมาก เการัดนะครับ พ่อค้านี่รูปหล่อมากนะฮะ คั่วกันสดๆ แล้วก็ร้านลูกชิ้นจัมโบ้ ในงานก็มีวงดนตรีดังนะฮะ นักร้องดังๆนี่มากมายเลย รับชมกันเลย
คิดถึงเชียงรายเป็นภาคเป็นตอนบางทีคิดถึงสกลนครเลยอยากไปนอนนะครับเชียงใหม่อยากไม่ไหนนะครับเลย ไม่ได้เพราะว่ากันนะ
เจ้ากอดแน่ ถ้าเออนายเด้อ ไม่เจ็บคอแล้วเหรอ เอิ้นซื้ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เจ้ามาเปิดตาหน้าตาก็ลอมาเต็มหัวใจน้องมันแค่บ้าอับเธอกันบอกไว้มันกันเลย เงินไอ้บ่นาหน้าตาบ่หาตันหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราว่าใจมีเอาเจ้าบ้านมีคนบ้านใจ แรงนี่ลาเขาสิเปิดทางทำการแสดงติดตามเจ้าที่สวรรค์ใจพี่และจังแม่แสดง เสด็จพี่ให้ใจใจพี่อย่าลืมไม่ได้เดินสวรรค์ละใส่ไปเอินอายแน่เด้อยังเธอมีแหง คิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้ากอดแน่ มาเอิญอายแน่เด้อ โดนน้ำเขา เอิญซื้อไอ้เบาเบาๆแน่เด้อยามเธอมี